สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับ คลิปวิดีโอนี้ก็จะมาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์กับจะมาผสมเจ้าหมาป่านะครับ ก็เป็นหมาป่าบักดันเขาเรียกว่า bug damage นะครับ ก็ก่อนอื่นเราก็มาโปรโมทเซิร์ฟก่อนนะครับ ก่อนอื่นก็ให้ กด PAK เลยนะครับ กดเข้ามาก็จะเข้ามาสู่หน้านี้นะครับ ก็กดแถบข้างล่างเลยนะครับ ดูจุดขาวๆวิ่งอยู่นะครับ กดเข้ามานะครับ ก็รอเซิร์ฟเวอร์โหลดแป๊บหนึ่งนะครับ ก็ให้ปรับข้างหลังเป็น all แบบนี้เลยนะครับ ตรงข้างหลังนี้นะครับ all แล้วก็เอเชียนะครับ แล้วก็กดพิมพ์เลยนะครับ t07 นะครับ ก็จะขึ้นมาเซิร์ฟเวอร์อันแรกเลยนะครับ อันแรกนี่ก็เป็นเซิร์ฟเวอร์ของพี่นะครับ ที่พี่ดูแลอยู่ก็ตอนนี้ก็มีอยู่ 50 สล็อตนะครับ เซิร์ฟเวอร์ข้างล่างนี่ไม่ใช่ของพี่นะครับ เซิร์ฟเวอร์พี่ตอนนี้ดูแลอยู่ก็มีเซิร์ฟเวอร์เดียวนะครับ เป็น ARK t07 TH PBX นะครับ เซิร์ฟเวอร์อื่นไม่เกี่ยวข้องใดๆทั้งสิ้นกับพี่นะครับ <coughs> ถ้าอยากเล่นเซิร์ฟเวอร์จริงๆของพี่ก็ต้องกดอันแรกเลยนะครับ เมื่อเรากดพิมพ์ T07 เราก็ จะเจอเซิร์ฟเวอร์มานะครับ แล้วก็กดเข้าใส่รหัสเลยนะครับ <coughs> ก็การใส่รหัสนี้ก็กดเข้ามาข้างล่างเลยนะครับ เราก็กดใส่รหัสเลยนะครับ ใส่รหัสผ่านเสร็จก็กดข้างหลังนะครับ ตอนนี้ทางเซิร์ฟเวอร์ได้เปลี่ยนการแจกของใหม่แล้วนะครับ จะไม่แจกของให้ผู้เล่นเริ่มต้นแล้ว พวกนกอุปกรณ์ฟาร์มนะครับ ผู้เริ่มต้นก็จะได้พวกเขาเรียกว่าจะได้เลเวล100เท่านั้นนะครับ เมื่อใส่รหัสเข้ามาแล้วก็เข้ามาฟาร์มหาที่สร้างบ้านได้เลยนะครับ ตอนนี้พี่ก็ ใส่รหัสก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ เปิด God Mode แล้วก็ สำหรับผู้เล่นที่อยาก donate ทรัพยากรเริ่มต้นหรือว่าชุดเริ่มต้นเอาชีวิตรอดนะครับ ก็ จะมีดังนี้นะครับ ก็จะมีนกอาเจน1ตัวนะครับนี่นะครับ นกอาเจน1ตัว แล้วก็ในนกอาเจนก็จะมี ว่าชุดเอาชีวิตรอดนะครับ พวกอุปกรณ์ฟาร์มชุดเกราะนะครับ ก็ตู้เซฟกับพื้นนี่ก็จะได้ของ1ตู้เซฟเลยนะครับ ก็หน้าไม้นะครับ damage 700นะครับ แล้วก็ พวก pickaxe อะไรพวกนี้ก็ Damage ประมาณนี้นะครับ ขวานอะไรพวกนี้นะครับ ดาบก็ damage อยู่ที่679นะครับ แล้วก็ชุดเกราะพวกนี้ก็ armor นี่รวมกันก็ประมาณ 7,000 กว่านะครับ ถ้าใคร donate ชุดนี้ก็เล่นกันยาวๆเลยนะครับ อุปกรณ์เขาเรียกว่าอุปกรณ์สร้างบ้านก็ประมาณ1ตู้เซฟนะครับ เหล็กกับซีเมนต์ก็อย่างละประมาณ 50,000 นะครับ ถ้า เขาเรียกว่าสนใจ donate สนับสนุนค่าเซิร์ฟก็ ทักลิงก์ Messenger มาได้เลยนะครับ ก็ของ donate ในเซิร์ฟก็มี เยอะมากเลยนะครับ ที่พี่ทำรายการ donate ไว้ก็ประมาณ 61 รูปนะครับ <coughs> สนใจเข้ามาเล่นเอาชีวิตรอดด้วยกันก็ทักลิงก์ Messenger ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ คนที่ donate ซื้อชุดเอาชีวิตรอดเริ่มต้นก็คุ้มๆเลยนะครับ <coughs> ก็จากคลิปเมื่อวานก็นกยักษ์ตัวนี้ก็โตเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเรา ลองใส่สร้อยทองให้มันนะครับ ที่จริงถ้าไปเพิ่มเบี้ยวก็น่าจะขึ้น ถ้าใส่สร้อยทองน่าจะขึ้น 20,000 อยู่นะครับ อันนี้มันก็อยู่ประมาณ 19,000 นะครับ น้ำหนักของมันนะครับตรงนี้นะครับ speed ก็จะขึ้น220 277 นะครับ ก็เป็นนกยักษ์สีเรียกว่าบัคสีชมพูนะครับ แล้วก็เป็นพวกสายน้ำหนักกับ speed นะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงตาไอ้เจ้าหมาป่านะครับ หมาป่าตัวนี้ก็เป็นสายบัค damage นะครับ เราจะมาผสมมันนะครับ เราดูค่า stat ของพ่อแม่มันก่อนนะครับ ตัวนี้ตัวเมียนะครับ ก็ ค่า stat ก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ตัวพ่อเท่าไหร่ครับดูแป๊บหนึ่ง ตัวพ่อก็อยู่ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูผสมกันว่า ผสมออกมาลูกเขาจะได้ตามพ่อหรือว่าตามแม่นะครับ ก็เป็นสัตว์กินเนื้อต้องใช้ ฟีโรโมนสีแดงนะครับ กดให้มันกินใน ตัวเมียเลยนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกของตัวผู้นะครับ มันก็จะผสมพันธุ์กันนะครับ นี่นะครับก็รอ ไอ้พวกหมาป่านี่มันจะตั้งท้องอยู่ ใช้ฟีโรโมนก็ประมาณกี่นาที 4 นาทีหรือเปล่า 4-5 นาทีนะครับ 4 หรือว่า 6 นาทีนี่นะครับ รอดูแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เซิร์ฟเวอร์พี่ก็เป็นโหมด PVX นะครับ น้องๆสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ให้ทักลิงก์ Messenger ใต้คลิปมาได้เลยนะครับ เซิร์ฟเวอร์เปิดมาจะ4 ปีแล้วนะครับ นี่นะครับก็ ตั้งท้องอยู่ประมาณ 5-6 นาทีนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกเพราะแม่มันออกไปนะครับ นี่นะครับก็มันกำลังตั้งท้องนะครับ ก็เหมือน ชีวิตจริงเลยนะครับ พวกสัตว์ที่ออกไข่ก็จะออกเป็นไข่นะครับ แต่หมาป่าก็ จะตั้งท้องประมาณ ถ้าไม่ใส่ฟีโรโมนจะนานกว่านี้นะครับ เราต้องรอเวลาให้มันออกมานะครับ อีกประมาณ4 นาที เจ้าหมาป่าน้อยของเราก็จะออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปเอาเนื้อรอดีกว่านะครับ ไม่รู้ว่าในกีก้าตัวนี้จะมีเนื้อหรือเปล่านะครับ มีอยู่นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ยังมีสัตว์ดันเจี้ยนเกิดนะครับ เทศกาลก็จะหมดวันที่ 11 นะครับ ก็น้องๆคนไหนสนใจเข้าเล่นมาจับสัตว์ดันเจี้ยนก็ รีบเข้ามาเล่นได้เลยนะครับ ก่อนที่เทศกาลจะหมดนะครับ วันนี้ทางเซิร์ฟก็มีกิจกรรมนะครับ ช่วงประมาณ 2 ทุ่มนะครับ 2 ทุ่มให้ไปเจอกันที่เกาะคาโน่นะครับ กิจกรรม เอาตะขาบมาวิ่งแข่งกันนะครับ <coughs> ช่วงประมาณ ทุ่มครึ่งหรือว่า 2 ทุ่มพี่ก็จะ stream นะครับ stream กันดูการแข่งขันกิจกรรมนะครับ คนไหนสนใจเข้าเล่นเซิร์ฟก็ เข้ามาจับตะขาบเอามาร่วมกิจกรรมได้นะครับ กิจกรรมนี้น่าจะลงเผ่าละ1คนนะครับ 1 ตัวนะครับสำหรับตะขาบ ของรางวัลนี้ก็ต้องรอดูผู้เข้าร่วมแข่งขันมาเยอะน้อยนะครับ ถึงจะบอกได้ว่าจะแจกอะไรให้นะครับ หวังว่าเพิ่มขึ้น50สล็อตแล้วกิจกรรมน่าจะไม่เต็มนะครับ อีก2นาทีนะครับก็จะออกมาแล้วนะครับเจ้าหมาป่านะครับ นี่ก็เป็นหมาป่าดันเจี้ยนนะครับ สีดันเจี้ยนก็จะอยู่ตรงหลังนะครับสีมันก็จะเปลี่ยนได้นะครับ หมาป่านี่ไม่ใส่ โยโย่ก็ได้นะครับ หมาป่านี่โตไวอยู่นะครับ อีก1นาทีครึ่งนะครับจะออกมาแล้วนะครับ จะมาป่านี้ก็สามารถใช้ลงถ้ำได้นะครับ ก็ถ้าเป็น damage แรงๆก็สบายเลยนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ damage อยู่ที่ 2,400 นะครับ ก็ stack ก็ได้อยู่นะครับ แต่น้ำหนัก700ก็ได้นะครับ มันก็อยู่ที่เรา up stat มันนะว่าจะเอา น้ำหนัก speed หรือว่าอะไรนะครับ แล้วใกล้จะออกแล้วนะครับเหลืออีกประมาณ30กว่าวินะครับ จะมาป่าน้อยเราก็จะออกมานะครับ ไม่รู้ว่าจะได้ฝาแฝดหรือเปล่านะครับ เพราะส่วนใหญ่พี่ผสมนี่ชอบได้ฝาแฝดบ่อยมากเลยนะครับ ยังไม่ได้จัดระเบียบสัตว์เลยครับจอดเต็มหน้านะครับ วันนั้นพี่เพิ่มความสูงของ เรียกว่าบ้านขึ้นไปข้างบนนะครับก็เลยเอาสัตว์มาจอดลงข้างล่างครับ ก็จะมี เสียงเอฟเฟกต์ธรรมชาตินิดนึงนะครับ เสียงเอฟเฟกต์ไก่นะครับ มาแล้วนะครับ นู่นนะครับอยู่ตรงกลางในนู่นนะครับ อ้าว วิ่งไปนู่นแล้ว วิ่งไปไหนครับ ก็ตัวนี้ก็ จะได้ตัวผู้นะครับก็ เลือดออกมาหมื่นกว่านี่ดีอยู่นะครับ damage ก็อยู่ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราก็จะอัพ stat ขึ้นนะครับ ก็สำหรับสัตว์ที่เกิดมาใหม่ก็จะสามารถอัพ stat 60 ได้นะครับ ก็เราก็เลือกอัพเลยนะครับตอนนี้น้ำหนักน้อยไปหน่อยนะครับ พี่ก็จะใส่ speed ไป 5 นะครับ แล้วก็ damage ประมาณ 20 นะครับ อุ้ยเกิน ประมาณนี้นะครับ เราลองไล่ใส่พวก นี้ไปสัก 5 นะครับ พี่จะขึ้น เอา stamina ขึ้นไปสัก1,000นะครับ เอาน้ำหนักหน่อยนะครับใส่สัก8ก่อนนะครับ ก็ stat แต่ละตัวนี่ เราต้องเลือกอัพให้มันนะครับ400นะครับ เราอัดให้น้ำหนักมาเลยนะครับ เสร็จแล้วนะครับหมดเราก็ ทำอินปิ้นให้มัน ก็ต้องใส่ ลูกอม1 เม็ดนะครับ ก็กินคีเบิลของโดโด้นะครับ เดี๋ยวเราพามัน วิ่งมาจอดใกล้ๆกระบะอาหารดีกว่านะครับ รอมันวิ่งตามมาก่อนครับ มาแล้วนะครับจะมาน้อยของเรา เดี๋ยวเราไปเอาคิบเบิลโดโด้นะครับ โอ้ยติ ใช้ kibble โดโด้1อันนะครับ ก็เราก็ใส่ในตัวมันเลยแล้วเราก็กดให้มันนะครับ มันก็จะได้เขาเรียกว่าได้ kibble คืนมาอยู่นะครับ ก็การทำ imprint สัตว์ก็เขาเรียกว่าจะได้เพิ่มค่า stat ของความโหดของมันนะครับขึ้นมานะครับ แต่ละตัวเราไม่ต้องทำก็ได้นะครับ imprint นะครับ มันก็โตเหมือนกันนะครับ นี่ครับก็หมาป่าก็ทำ1ครั้งแล้วก็ จะเต็มเลยนะครับก็เลือดอยู่ประมาณ 12,000 นะครับ ใส่เสื้อท้องน่าจะขึ้น 14,000 นะครับ ก็ตอนนี้ก็ stat ก็จะน้อยกว่าพ่อแม่นิดนึงนะครับ ก็พอได้อยู่นะครับ damage ก็อยู่ที่ 2,300 นะครับ ก็ขึ้น 2,000 ก็ damage ก็แรงหมดเลยนะครับ เอาแล้วนะครับคลิปวิดีโอนี้พี่ก็ พามาเขาเรียกว่าผสมเจ้า หมาป่านะครับหมาป่าดันเจี้ยนบัค damage นะครับ ก็ เราก็มาเขาเรียกว่ามาโปรโมทเซิร์ฟนะครับสำหรับคนที่สนใจเขาเล่นเซิร์ฟพี่ก็ทักลิงก์ Messenger มาขอรหัสขอกดอะไรต่างๆได้นะครับ แล้วก็เซิร์ฟพี่ก็เป็นหมวด PVX นะครับรองรับคนได้ประมาณ 50 สล็อตนะครับ ตอนนี้ก็จะมีชื่อเซิร์ฟอีกเซิร์ฟหนึ่งมานะครับนั่นเซิร์ฟอีกอันที่2ไม่ใช่เซิร์ฟของพี่นะครับ เป็นเซิร์ฟของใครไม่รู้นะครับเขาที่เขาตั้งชื่อรันแบบมานะครับ ถ้าอยากเล่นเซิร์ฟที่ถูกต้องก็ทัก Messenger มาขอรหัสได้นะครับ เซิร์ฟพี่ก็ จะมีกิจกรรมทุกอาทิตย์เลยนะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลาประมาณ 2 ทุ่มนะครับกิจกรรมก็จะประกาศในกลุ่ม ทุกวันพุธพฤหัสนะครับ ว่ากิจกรรมนี้ก็จะเป็นกิจกรรมอะไรนะครับก็ รอติดตามในกลุ่มได้นะครับ ลิงก์กลุ่มลิงก์ Discord ก็จะอยู่ใต้คลิปเลยนะครับให้กดเข้าไปขอได้นะครับแต่ลิงก์ดิสนี่ ต้องสำหรับผู้เล่นในเซิร์ฟเท่านั้นนะครับถ้าคนที่กดเข้าไปขอเราไม่มีตัวละคร ในเซิร์ฟก็จะไม่ได้ยศเข้าไปเล่นในห้องนะครับเข้าไปคุยอะไรต่างๆนะครับ แล้วนะครับวันนี้ก็อัดคลิปมาจะ20 นาทีแล้วนะครับ ก็พามาผสมจำมาป่าดันเจี้ยนแค่นี้นะครับสุดท้ายนี้ก็ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดรูปกระดิ่งเวลาพี่ลงคลิปใหม่ๆก็ได้รับการแจ้งเตือนก่อนใครๆนะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ